คะ เป็นไงบ้างคะวันนี้มารับรางวัลซีรีส์วาย
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นตอนแรกก็คิดว่าไม่ตื่นเต้นแต่ว่าพอลงมาจากรถตู้ก็คือตื่นเต้นแล้วคนเยอะมากแล้วก็เอ่อดีใจมากๆแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากที่ FEEDY แล้วก็ทางมติชนเนี่ยให้ให้รางวัลซีรีส์วายเรื่อง KinnPorsche The Series เป็นซีรีส์ยอดเยี่ยมประจำปีขอบคุณมากเลยครับ
แต่วัน วันนี้ก็คือว่าแต่งตัวหล่อกันมาเลยทั้งสามคนยังไงก่อน นานๆออกงานทีนึงก็จัดเต็มมาก
<laughs>
ก็ถือว่าให้เกียรติด้วยเขาอุตส่าห์มอบรางวัลให้เราเนาะให้เกียรติเจ้าของงานก็ขอบคุณทางฟีดแล้วก็เครือมติชนนะครับ
ครับ ใช่ ครับ
ต้องถามก่อนว่าเนี่ยเอ่อด้วยความที่กระแสซีรีส์เราอ่ะมันดีมาก เราคิดว่าเพราะอะไร เราถึงได้แบบรับรางวัลนี้
อ่าผมว่ามันคือภาพรวมภาพรวมทั้งหมดด้วยอ่าต้องขอพูดเลยว่าตั้งแต่ผู้ผลิตนักแสดงแล้วก็แฟนๆ
เพราะแฟน
ครับ
อะไรครับผมทางฝ่ายผลิตเองเนี่ยก็พยายามที่จะพัฒนาผลงานให้มันมีศักยภาพที่มากขึ้นเพราะเราเห็นแล้วแหละว่าซีรีส์วายบ้านเราเนี่ยมันมีศักยภาพที่ไปต่อได้อีกเยอะ
ครับ
เราก็เลยอ่าขอบคุณทางพี่ปอนแล้วก็ทางบริษัทด้วยนะครับผมที่ลงทุนแล้วก็ลงแรงแล้วก็ลงเงิน <laughs> ค่อนข้างจะเยอะอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆด้วยตรงจุดนี้
ครับ
แล้วก็นักแสดงนะครับผมที่พยายามทำการบ้านมาอย่างหนัก
ๆครับ
แล้วก็อยู่กับน้องๆมาทุกคน
ที่สำ
อืม
ที่สำคัญเลยคือเบื้องหลัง พี่พี่ production ต่างๆสำคัญหมดครับ
อืม ครับผม
ครับ
งานจะออกมาไม่ดีเลยถ้าเกิดสมมติว่าไม่มีคนพวกนี้ครับ
ครับ แล้วก็สุดท้ายก็
ต้องขอบคุณพวกเขาด้วย
แฟนๆนะครับ
แฟนๆใช่ครับแฟน
แฟนๆใช่
สุดท้ายแล้วต้องรู้สึกว่าอ่ามันคือมันคือความพอดีมันคือความพอดีที่อ่าเราได้ทีมผลิตที่อ่าที่มีวิสัยทัศน์ที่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 กว้างไกล เรามีทีมผลิตที่ตั้งใจทำงาน เรามีนักแสดงที่อ่าทำการบ้านที่ดีมาก แล้วก็มันมีแฟนๆได้ให้การตอบรับที่ที่ดีมากๆ แล้วก็เปิดกว้างมากๆ ก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยครับ
ๆครับ
ขอบคุณครับ
ต้องต้องบอกว่าเออจริงๆเป็นที่ยอมรับเลยว่าซีรีส์เรื่องนี้คือดังมากจริงๆเออแล้วคือแบบเออเราอ่ะรู้สึกยังไงบ้างที่แบบโอ้โหซีรีส์เราดังขนาดนี้ ดังกว่าที่คาด ดังแบบไม่จบไม่สิ้นอ่า
อ่ะบาสจ๊อบรู้สึกยังไงบ้างอ่ะว่าซีรีส์เราดังอย่างเงี้ยรู้สึกยังไง
ดีใจแหละ
ดีใจครับ ครับ
อ่ะจ๊อบก่อน
คือ จะพูดยังไงผมรู้สึกว่า คือด้วยความที่ว่าเราเต็มที่กับผลงานนี้มากเราเราไม่ได้คิดเลยว่าตอนที่เราในระหว่างถ่ายหรือว่าระหว่างที่เราเวิร์กช็อปในการเป็นตัวละครหรือว่าทำอะไรต่างๆต้องไปเรียนอะไรต่างๆเนี่ยเราไม่ได้คิดเลยว่าพอพอการถ่ายออกมาเสร็จเนี่ยมันจะทำให้ซีรีส์เรื่องเนี่ยเออ เขาเรียกว่าอะไรมีกระแสหรือว่าแบบเป็นที่พูดถึงจริงๆคือตอนที่เราถ่ายเราตั้งใจกันสุดๆแต่ว่าถ้ามันออกมาแล้วแบบมีคนชื่นชมมากอย่างเงี้ยครับเราก็รู้สึกดีใจครับอันนี้คือดีใจจริงๆดีใจจริงๆครับ
อาบา
จริง ๆ ตอนถ่ายพวกเราคาดหวังแหละคาดหวังอยากให้ผลงานมันออกมาดี แล้วก็คาดหวังให้คนติดตาม แต่เราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะแบบมากมายขนาดนี้
ใช่ใช่
คือมันเกินเกินที่เราคาดไว้มาก ๆ เลยครับ แล้วก็ดีใจดีใจจริงๆที่ทุกคนชอบ แล้วก็อยากให้ทุกคน ขอบคุณไม่ใช่ขอบคุณแค่พวกเราขอบคุณทีมทีม production ขอบคุณพี่ปอขอบคุณทุกคนที่มีส่วนเรื่องในเรื่องนี้ เพราะว่า มันเพราะพวกเขาเหล่านั้นจริงๆมันถึงเป็นแบบนี้
ใช่ใช่ใช่
อ่าถ้าจะพูดได้ว่าซีรีส์วายเรื่องนี้เปลี่ยนชีวิตของพวกเราทุกคนไหม
เปลี่ยนเปลี่ยน
สำหรับผมเปลี่ยนสำหรับผมเปลี่ยนสำหรับผมเปลี่ยนมากครับเปลี่ยนมากเลยครับ
เปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนมากครับ
เออ ถ้า อ่า
ก็ ก็เปลี่ยนเปลี่ยนเยอะเลยครับ เปลี่ยน จากไม่มีคนรู้จักเราก็มีคนรู้จักเรามากขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องที่ดี แล้วก็เราก็เราไม่ได้คิดว่ามันเป็นความอึดอัดอะไรเลย เราคิดว่ามันเป็นความ ความดีใจอ่ะเพราะว่าเราเราไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะมีคนชอบ มีคนมาติดตาม มีคนมาหาเรา
อืม
เวลาเราออกงานเรามีคนมารอเราตากแดด ตากลม ตากยุง
อ่าใช่ใช่
ขนาดนี้ครับ ดีใจดีใจมากๆ คือมันเกินฝันสำหรับพวกเราทุกคนมากๆ
ครับ
เพราะ
เบื้องหลังคือเราคุยกันแบบเฮ้ยเราขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
จ๊อบอ่ะ
อย่างที่อย่างที่บาสบอกครับว่าเอ่อพอตั้งแต่เริ่มซีรีส์มันเริ่ม on เนี่ยชีวิตมันก็คือจริงๆเราก็ยังเป็นคนธรรมดาเหมือนเดิมแต่ว่าพอมันเริ่ม on เนี่ยพอเริ่มเริ่มมีชื่อเสียงมากลายเป็นว่ามีคนที่รักเรามากยิ่งขึ้น แล้วก็เราได้เห็นถึงความรักที่เขามีให้กับเรา ซึ่งอันนั้นเป็นผมรู้สึกว่าโหบางคนอย่างอย่างที่บาสพูดว่าบางงานเนี่ยเขาต้องตากแดดตากฝนมาเพื่อเพื่อมาหาพวกเราเพื่อมาดูพวกเราให้กำลังใจพวกเราเนี่ยผมรู้สึกว่าจุดๆนั้นอ่ะเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นสิ่งที่ สมควรเรียกได้ว่าความรักที่เขามีให้เราจริงๆอะครับ อันนั้นคือเป็นเรื่องที่ดีมากสำหรับผม
อ่า
ครับ
ตอบตอบ
ตองเราก็เปลี่ยนไปครับแต่ก่อนตองก็รู้สึกตัวเองดัง เดี๋ยวนี้รู้สึกเป็นเซเลบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแบบไปที่ไหนก็
อ่า
นี่
รู้สึกก็แบบเอา
นี่ไม่ถือตัวนะ
เอาเหรอ
จับสองจับสองนิดนึง
ถ่อมบ้างถ่อมบ้างพี่ถ่อมนิดนึง
เลยนะอ่ะจับสอง
นิดนึงนิดนึง
ไม่คือไม่ไม่คือถ่อมแหละคือเราก็แบบขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าไปที่ไหนคนไม่เรียกเราตองนะ
อ่า
หลายๆคนจะเรียกแบบคุณหนูแทนคุณคุณหนูอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอ่ะขอบคุณมากๆเลยอะไรเงี้ยครับก็มันทำให้อ่า
คุณหนูแทนคุณใช่
เรารู้สึกว่าเรามีมีโอกาสไปต่อนะครับผมในในอุตสาหกรรมนี้อะไรเงี้ยครับผมก็ขอบคุณมากๆครับ
จริงๆแล้วเหมือนแบบว่าในแบบโยซีเนาะพวกเราแบบว่าเหมือนจับมือกันไปเรียกว่าแบบว่าคือไม่ได้ว่าดังแค่แบบว่าเดือน
ครับ
อ่าใช่
เดียวหรืออะไรเราไปกันตลอดอะไรเงี้ยอันนี้เรามองว่ายังไงเอ่ย
ใช่ใช่
ตองมองว่าอันนี้อย่างที่บอกไปอ่ะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากระหว่างแฟนๆซีรีส์นะครับผมกับพวกเราแล้วก็ทีมงานซึ่ง อ่าเราจะไปทุกคนไม่ได้หรอกพี่ถ้าเกิดว่าแฟนๆซีรีส์เนี่ยไม่ได้ให้การตอบรับทุกคน
ครับ
มันเป็นเพราะว่าทุกคนน่ะเปิดใจแล้วก็เปิดกว้างที่จะมีพื้นที่ให้กับทุกๆคนนะครับผมได้ออกมาแสดงผลงานหรือว่ามีพื้นที่ของเขาอะไรอย่างเงี้ยรวมถึงนักแสดงด้วยกันและทีมงานด้วยกันเองเนี่ยก็คุยกันละแล้วก็เราเคลียร์เราตกลงเราพร้อมเราเปิดกว้างมากที่จะให้ทุกคนได้แบบพื้นที่ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ รู้สึกอบอุ่นนะแล้วก็รู้สึกดีใจที่ที่เราได้อยู่ในพื้นที่ตรงนี้ครับ
อ่ะพูดถึงงานใหญ่เลย World Tour ดีกว่าเออเตรียมตัวกันยังอะไรยังไงบ้างแล้วคะเนี่ย
อ่า
ใครจะพูด
ไม่
ผม <laughs> พูดเองผมพูดเอง
ไม่
ใครที่ไม่
กลัว กลัวหลุดกลัวหลุด
ก็ผมพูดเองก็เตรียมตัวเยอะมาก เยอะแบบเยอะมากจริง ๆ คือเหมือนกับว่า ที่ Impact เมืองทองที่กรุงเทพเอ่อคอนเสิร์ตรอบแรกที่เราเล่นไปอะครับ เป็นเหมือนแค่ เกริ่นนำของเนื้อเรื่องของ World Tour ครั้งนี้อะครับ เหมือนว่า พอจบรอบนั้นไปเราก็กลับไปฝึกซ้อมอีก ให้โชว์มันดีมากกว่าเดิมอีก
ครับ
ทุกๆคนก็จะมีโชว์ของแต่ละคน แล้วก็แต่ละโชว์นั้นก็จะยิ่งใหญ่แล้วก็อลังการไปอีก
ครับ ครับก็จริงๆเนี่ยต้องบอกกับแฟนๆทุกคนเลยว่าใจจริงของบริษัทแล้วก็พวกเราเนี่ยอยากไปให้ได้เยอะที่สุด อยากไปทุกเมืองที่สามารถไปได้ แต่ว่าด้วยรายละเอียดต่างๆนะข้อตกลงต่างๆเนี่ยเราเราจำเป็นที่ต้องมีการจำกัดบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็แต่ละประเทศเนี่ยก็ก็มีรายละเอียดในการดำเนินงานที่แตกต่างกันอะไรเงี้ยแล้วก็เคารพการตัดสินใจของทางค่ายแล้วก็ทางโปรโมเตอร์แล้วก็ทางฝั่งแต่ละเมืองด้วยเช่นกันอะไรเงี้ยครับผมก็ มาดูกันว่าหลังจากเอเชียแล้วจะยังไงต่อนะครับผมก็ขอฝากติดตามพวกเราทุกคนจาก Be On Cloud ด้วยนะครับ
spoil ปะเนี่ย
ครับ
ไม่ spoil
โอเค ขอบคุณมากคร
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ับขอบคุณครับ